มึงผอมแล้วคนในกลุ่มจะชอบมึง คอยดูเถอะกูจะทำให้ทุกคนเกลียดมึง แล้วกูก็จะแย่งผู้ชายในกลุ่มแล้วก็เพื่อนสนิทมึงมาด้วย แค่คิดก็สนุกแล้ว 5,555 กูไปละอ๋อ
ชิบหายละกู เสียงก็ไม่ได้อัดไว้ เฮ้อท้อ
คือตอ
นี่ไงเข้ามาพอดี
อะไรหรอเพชร
ก็มึงไปว่าน้องเขาไง
ฮะ ตอนไหนกูยังไม่ได้ว่าอะไรมันเลย ตอแหลเก่งจังนะมึง
พี่ว่าหนูทำไมคะวงเล็บเปิดอวงเล็บปิด
ถ้ามึงนิสัยแบบนี้ก็ออกจากกลุ่มไปเลย
เออ กูออกก็ได้ แปลกนะ กูเป็นเพื่อนกับพวกมึงมาตั้ง7 ปีแต่พวกมึงกลับไปเชื่อคนที่เพิ่งรู้จักได้แค่2 เดือน ได้ ถ้าพวกมึงอยากให้กูออก กูออกให้ก็ได้ อยู่กับอีเด็กเหี้ยนี่ให้มีความสุขนะ
กูว่าพวกมึงทำแรงไปวะ ถ้าไม่มีไอพรีมแล้วกูก็ไม่อยู่หรอก กูต้องโทรหาพรีม
มีอะไร ถ้าจะโทรมาซ้ำเติมไม่ต้องนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เราจะมาถามว่าเธอเป็นอะไรไหม
อ๋อ เราไม่เป็นอะไรหรอกวงเล็บเปิดวงเล็บปิด
เธอแน่ใจนะ
อืมนายเข้ากลุ่มไปเถอะ
ไม่อาเราว่าเราจะออกมาอยู่เป็นเพื่อนเธอ
จริงเหรอ ขอบคุณนะ
อืมบอกเลยดีไหมวะในใจ บอกเลยแล้วกันในใจ
ตินนท์เธอยังอยู่ไหม
อ๋อเรายังอยู่ เรามีเรื่องจะบอกเธออะ คือเราชอบเธออะเป็นแฟนกับเราไหม
ได้สิ